ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเหมือนป้ายยาตัวเองป่าวะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ก็น่าจะแรงน่าดูนะครับ ไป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 
เฮ้ย ฮ่า พี่นี่ ไม่บอกเลย
ในส่วนของเครื่องยนต์เห็นแว่วๆว่าต้องเติม AdBlue
AdBlue แล้วนะครับ
อ่า
เราดูที่เราเห็นตรง iDrive ที่เป็นคริสตัลเนี่ย
ครับครับ
ก็ Swarovski เนาะเป็นคริสตัล Swarovski
อันนี้ของ Swarovski เลยครับ
ใช่ครับ handmade ทุกชิ้นนะครับเพียงแต่ว่าที่เป็นดีเซลเลย
โอ้ครับ
แล้วก็เป็นซีรีส์ห้าแบบนี้ยังยังไม่เคยมีใครได้ขับ
ไป คิดนิดนึง มาแล้วครับ โอ้ผมลงอะไรกระจุยนะฮะ วิ่งประมาณนี้ไม่อืดหรอกครับไปจวดเลย ขับความเร็วเดินทางเนี่ยมันโคตรมันเลยรถคันนี้ เลิกงามยามดีอีกแล้วครับผมในวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมก็ ป้ายยาตัวเองไม่ใช่หรอกครับก่อนหน้านี้ฮะก็ให้ทาง บี เอ็ม Performance จรัญนะฮะนำรถ ไปให้ test drive หน่อยก็จะเป็นในตัว ไอ ห้า G หกสิบ นะครับซึ่งวันนั้นก็ test drive นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศวันที่ผม test drive นะครับซึ่งผมไม่ได้ไปโชว์รูมนะคือทางเซลล์เนี่ย บี เอ็ม Performance เนี่ยเอารถมาที่ร้าน J.S.Racing Wheels แล้วก็มาให้ผม test drive ครับวันนั้นก็ ครุ่นคิดอยู่ว่าเอ้ยเอาดีไหมซื้อดีไหมหรือว่าไม่ซื้อดีนะครับแต่ใจครับใจมันรัก บี เอ็ม ดับเบิลยู มันก็ตัดใจไม่ลงฮะก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในวันนั้นละกันนะครับผม เราอยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า G หกสิบ ครับผมก็คือตัว ซีรีส์ ห้า ตัวใหม่นั่นเอง เจเนอเรชันล่าสุดนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเหมือนป้ายยาตัวเองป่าวะ อยู่ดีก็ โทร หาเซลล์ แล้วก็บอกว่าพอจะมีรถให้ test ได้ไหมพอดีเซลล์ที่เคยเราเคยซื้อ บี เอ็ม กับเขาเขาก็บอกว่ามีค่ะคุณโน้ตเดี๋ยวเอารถมาให้ดูนะคะ
อือหือ
อ่าป๊าบเที่ยงตรงรถจอดหน้าร้าน ป๊าบ แว็บแรกสวยเว้ยเฮ้ย <laughs> สวยเว้ยเฮ้ย แว็บสอง ไม่เอาไม่อยากซื้อหรอกเพราะว่า เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดี
ใช่
เออมันไม่ดีเราไม่อยากจะใช้เงินอะไรมากมาย
อืม
นะครับก็เลยขอลองขับก่อนแล้วกันเนาะลองขับลองไอ้นี่ก่อนแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ก็น่าจะแรงน่าดูนะครับ ไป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 
เฮ้ย ฮ่า พี่นี่ ไม่บอกเลย
กูขับเองกูยังตกใจเองเลย
โอ้ย
ฮะ
วาร์ปอ่ะ
ฮะว่าไหม
เออ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนั้นครับเห็นไหมครับป้ายยาตัวเองสำเร็จครับผมอย่างที่บอกครับว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเป็นรถที่ผมหลงไหลนะครับใน character การขับขี่ผมจะพูดอยู่ในทุกคลิปนะครับว่าน้ำหนักพวงมาลัย บี เอ็ม เนี่ยยอดเยี่ยมการขับขี่ บี เอ็ม เนี่ยคือยอดเยี่ยมถ้าคนถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะฮะช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้นุ่มนวลชวนฝันเท่าไหร่แต่เป็นรถที่แบบ ขับสนุกแล้วผมอ่ะด้วยส่วนตัวแล้วชื่นชอบการขับขี่ บี เอ็ม อยู่แล้วแล้วผมเคยมี บี เอ็ม อยู่แล้วแล้วก็ขายออกไปก็มาซื้อรถค่ายอื่นนะครับเรา เราเป็นคนเขาเรียกว่าอยากลองหลายๆแบรนด์นะครับก็ซื้อรถค่ายอื่นมาใช้ก็ถือว่าดีครับแต่ว่าใจมันยังคิดถึงครับใจมันยังลืมไม่ลงครับในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับแล้ววันนี้ครับก็เป็นเรื่องงามยามดีที่ผม จะพาทุกคนมารับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันใหม่ของผมครับนั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี G หกสิบ โฉมล่าสุดครับผมแว่วๆนะว่ารับเป็นคันแรกในประเทศด้วยเพราะว่าเขายังไม่เปิดตัวนะเนี่ยแต่ผมมารับรถแล้วนะฮะ ไปดูเลยไหมว่าหน้าตารถที่ผมซื้อไว้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไปกันเลยครับ นี่แหละครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี G หกสิบ รถนะครับจะเป็นสีเทา Brooklyn Grey สวยไหมครับทุกคนนะฮะอย่างที่บอกครับว่า เราตัดใจไม่ลงครับในรถค่ายนี้นะครับในเรื่องการขับขี่ performance นะครับแล้วก็ความคุ้มค่าต่างๆทั้งในเรื่อง warranty บี เอส ไอ นะฮะทำให้เราได้กลับมาสู่อ้อมกอดบ้านเดิมอีกครั้งครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับคือคันนี้มันเป็น All New นะครับเป็น New Gen เป็น Model Change นะครับเป็น Model Change นะครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้านะครับก็เป็นแบบไตรคู่ตามสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนเดิมแต่มันจะใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับใน ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วคันนี้มันเป็น ห้าสองศูนย์ ดี M Sport นะครับหน้าตามาเลยออกแนวแบบดุดันหน่อยดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับกันชนหน้านะครับก็มีการตัด เส้นสายที่เป็นสีดำเงานะครับ gloss black เข้ามามันทำให้รถคันนี้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับกระจังหน้าเนี่ยพอเวลาอุณหภูมิได้ที่เขาก็จะเปิดรับลมนะฮะไม่ไม่ใช่ปิดตลอดเวลาอย่างนี้นะครับจะเปิดรับลมได้นะครับไฟหน้านะครับก็ตามสไตล์ บี เอ็ม นะครับเป็น บี เอ็ม แอล อี ดี นะฮะก็สวยงามตามสไตล์ของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วนะครับในส่วนของด้านข้างครับ เส้นสายด้านข้างมันดูไม่ค่อยยุ่งเหยิงนะครับมันดูราบเรียบนะครับมันดูแบบ smooth สบายตาในซีรีส์ห้าตัวนี้สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเขียนเลขห้าก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้านะครับแต่สิ่งที่น่าเสียดายครับประตูครับมันไม่ใช่ soft close แล้วครับมันไม่ใช่ประตูดูดนะครับเนี่ยมันไม่ดูดนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่น่าเสียดายที่มันหายไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมอ่ะ ด้านท้ายนะครับ ในด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์หลัง ducktail มาให้จากโรงงานนะครับ เพราะเป็นตัว M Sport ก็ดูสวยงามดุดันนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายเนี่ยหลายเสียงบอกว่าไฟท้ายมันดูไม่สวย ด้านท้ายมันดูไม่สวย แต่แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมแล้ว ดูแล้วด้านท้ายที่ผมไม่ชอบคือมันลาด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ องศาฝาท้ายมันลาดลงมา นี่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันก็เล็กๆน้อยๆนะครับ รถเราจะชอบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ ด้านท้ายก็จะมี ท่อ เฮ้ย คันนี้มันซ่อนท่อไม่มีปลายท่อให้เห็นด้วยนะครับ diffuser หลังก็จะปิดไปหมดเลยนะครับ บางคนบอกว่ารุ่นนี้ไม่เห็นจะสวยเลยนะครับ ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ผมมองว่า รุ่นใหม่มันต้องอีกนิดนึงครับ มันถึงจะชินตาแล้วมันจะดูสวยว้าวแพรวๆมากยิ่งขึ้นครับผม เดี๋ยวเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius นะครับ มาพูดคุยหน่อยว่าเจ้า จี หกสิบ เนี่ยมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ต่างจาก จี สามสิบ นะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่แบงค์ บี เอ็ม Genius นะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม รบกวนหน่อยนะพี่นะถามถามหน่อย
ยินดีครับ
ไออันดับแรกคนเห็นอยู่แล้ว มันคือ model change
ใช่ model change ใหม่เลย
body มันเปลี่ยนใหม่หมด
ใช่ครับ
อะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างก็คือหน้าตาทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด แล้ว dimension ของตัวรถ
Dimension เนี่ยต้องบอกว่าใหญ่ขึ้นสูงขึ้นอะไรทุกอย่างเนี่ยกว้างขึ้นเนี่ยทุกมิติอยู่แล้วแน่นอน
เพราะจะดูเนี่ยโอ้โหคันมันแบบบลักเลยอะใหญ่มาก
ใช่แต่จุดที่ทำให้เรารู้สึกได้มากที่สุดคือความยาวของเขาครับเพราะว่ามันยาวขึ้นมากกว่าเก้าเซน
ครับ ใช่ครับ เก้าเซนติเมตรทุกคนครับ
เก้าเซนติเมตรสำหรับรถ
ยาวกว่า จี สามสิบ
ยาวกว่าเยอะครับคันนี้น้ำหนักอยู่ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ
พันแปดร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วัสดุที่ใช้ในซีรีส์ห้าเนี่ยก็จะเป็นวัสดุน้ำหนักเบาค่อนข้างเยอะเลย
อลูมิเนียมเยอะ
อลูมิเนียมเยอะมาก
อ่า
ใช่ครับแม้แต่เราเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยกันเองเนี่ย จี ยี่สิบ ก็ไม่ได้ใช้อลูมิเนียมเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์เห็นแว่วๆว่าต้องเติม AdBlue
AdBlue แล้วนะครับเราดูได้ตรงนี้เลยจริงๆดูได้ตรงนี้เลยดูตรงนี้เลย
อ่านี่ AdBlue อยู่นี่ อ่า
AdBlue นะครับ
นี่เลยต้องเติมเติมสาร AdBlue เข้าไป
ใช่อันนี้เพื่อให้ผ่าน Euro หกนั่นเองนะครับผมมาตรฐาน
อ๋อนี่ครับทุกคนอยู่นี่ อย่าไปเติมผิดเติมถูกนะ ไม่ใช่น้ำยาปัดน้ำฝนหลังนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ปรับผ้านุ่ม
อันนี้ <laughs> อันนี้คือ AdBlue ก็คือเติมเพื่อให้มัน
คลายไอ
ฉีด ฉีดปริมาณสารลงไปในถ้อยเสีย
ถ้อยเสีย
เพื่อให้มันดักจับ
ถูกต้องครับพวกเขม่าควันต่างๆไม่ให้ออกมา
อ่าเขม่าอ๋อเพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโรซิก
ใช่ครับผม
อ๋อ เพราะว่ายุโรปมันเข้มงวดนะ
เข้มงวดมากขึ้นแล้วก็เราก็อยากให้เครื่องยนต์ดีเซลของเราเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นด้วย
อ่า แล้วถามนิดนึง อันนี้มันก็อยู่ในของ บี เอส ไอ อยู่แล้วเติมฟรีไม่เสียตังค์
ถูกต้องครับเติมฟรี AdBlue ของเราเนี่ยจะมีความจุประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับก็จะใช้ได้ประมาณ
ครับ
หมื่น กิโลถ้าในการขับภาวะปกติ
ครับ
ก็จะอยู่ช่วงเดียวกันกับการถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีนั่นเอง
ภายในก่อนขอภายในภายในเบาะก็
โอ้โหเปลี่ยนหมดเลยอันนี้
ที่ผมลองนั่งเมื่อกี้
ครับผม
ผมมีความรู้สึกว่าเบาะนุ่มกว่า จี สามสิบ
อ่าฮะ
นะฟองน้ำเหมือนสัมผัส
โอเค
ดีกว่า
เบาะ จี สามสิบ จะเป็นเบาะดาโกต้าเป็นหนังแท้
อือฮึ ครับ
คันนี้จะเป็นเบาะชื่อว่าวีแกนซ่า
อือฮึ
วีแกนซ่าเนี่ยเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งมันเป็นเบาะไม่ใช่หนังแท้ละ
อืม
อ่ะแต่ฝั่งเอ้าทำไมไม่ใช่หนังแท้ล่ะอะไรเงี้ย
เออ อืม
นี่คือเบาะที่สังเคราะห์มาจากพืชอีกทีหนึ่งเป็นความรักโลกแต่ว่าเวลาเบาะเบาะหนังเฮ้ยอย่างนี้มันจะทนทานไหมผมบอกเลยว่าทั้งนุ่มกว่าทั้งทนทานกว่า
อืม อ่า อื
นะครับ
ม แล้วสี สีเขาเรียกว่า เอสเปรสโซ่ brown
ก็ออกเป็นโทนกาแฟกาแฟน้ำตาลกาแฟเนี่ยแหละครับ
น้ำ น้ำ อ่าน้ำน้ำตาลน้ำตาล
พี่วีกันซ่าของคอนเซปต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยคือความพรีเมียม next
พรีเมียมเน็ก
ก็คือเราไม่ได้ใช้วัสดุสังเคราะห์เพื่อลดต้นทุนแต่ว่ามันใช้เป็นความพรีเมียมในใน
ครับ
step ต่อไป คันนี้มันลงตัวระหว่างความสปอร์ตกับความหรูหรานะ มันมีความหรูหราแฝงอยู่
ครับ
มันมีแบบแบบ
อืมกิมมิคของ
อ่า Clarity Craft หรือว่าที่เราเห็นตรง
เขา อ่า
iDrive ที่เป็นคริสตัลเนี่ย
ครับครับ
ก็ Swarovski เนาะเป็นคริสตัล Swarovski
อันนี้ของ Swarovski เลยครับ
ใช่ครับ handmade ทุกชิ้นนะครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
แล้วก็พวงมาลัยใน M Sport แล้วมันสวยนะตัวนี้ผมว่ามันหนานุ่ม
ใช่ใช่ จับแบบกำลังดีเลยอ่าโอเคประมาณนี้นะครับมีอะไรที่ที่แบบว่าพิเศษอีกไหมพี่แบงค์
ใช่ ผมว่าที่เหลือเนี่ยพี่โน้ตต้องต้องเป็นคนแจ้งลูกค้าแล้วว่าเราก็คงเห็นรถคันนี้มาบ้างใน ไอ ห้า
ใช่ครับ
เราเคยเห็นมาแล้วเพียงแต่ว่าที่เป็นดีเซลเลยแล้วก็เป็นซีรีส์ห้าแบบนี้ยังยังไม่เคยมีใครได้ขับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรับรถกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็ลองขับจากโชว์รูมกลับมาที่ร้านครับรอบนี้ก็จะเป็นการลองขับแบบจริงจังแบบชัดเจนไปเลยนะฮะจะได้รู้ว่าเจ้า จี หกศูนย์ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยที่ใช้ AdBlue ด้วยเนี่ยการขับขี่มันจะเป็นเช่นไรกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยนะฮะก็จำข้อมูลสเปคชัวร์ๆไม่ได้นะครับแต่ว่าแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมอันดับแรกนะครับต้องชื่นชมก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เก็บเสียงได้ยอดเยี่ยมนะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยราบเรียบราบรื่นนะครับฟังเสียงแล้วมันแหมรู้สึกรู้สึกดีอะเสียงเงียบนะครับฟังแล้วลื่นหูไม่เหมือนขับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับยางติดโรงงานที่ให้มานะครับจะเป็นยาง run flat นะครับ Pirelli P Zero สองสี่ห้าสี่สิบ ยี่สิบ หลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สามห้า ยี่สิบ การเก็บรอยต่อนะครับยาง run flat เขาก็จะตึกตักบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติความเร็วต่ำทางในหมู่บ้านด้วยช่วงล่างที่ engineer เขาให้มาเนี่ยมันอาจจะติดอารมณ์แบบตึงตั้งบ้างด้วยยาง run flat ด้วยนะครับติดอาจแบบมีลูกโดดเล็กๆเล็กๆนะครับในส่วนนี้ก็คือการเก็บรอยต่อของยางที่มันแข็ง run flat มันแข็งแบบนี้อยู่แล้วนะครับประจวบเหมาะกับการเซตจูนของช่วงล่างเนี่ยเขาเซตมาในแนวแบบเน้น firm เน้นขับแบบ firm ๆหน่อยไม่ได้เน้นแบบนุ่มนวลมากนะครับเน้นสไตล์เป็นแบบอารมณ์สปอร์ตนะครับก็อาจจะรู้สึกว่า ตึงตังบ้างการยุบยืดของชุดช่วงล่างเขายุบยืดไม่เยอะนะฮะ ถ้าอากงอาม่าหรือผู้สูงอายุนั่งก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 กระด้างไปหรือเปล่าแต่ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยผมว่ามันกลมกล่อมพอดีพอดีแต่ให้นุ่มนวลเหมือนพวก ซีรีส์ ห้า อี สามเก้า อี หกสิบ แล้วก็ เอฟ สิบ แบบนี้มันไม่ใช่ ซีรีส์ ห้า ณวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วประมาณนี้ครับสรุปง่ายๆในความเร็วในหมู่บ้านลูกระนาดสันคอสะพานอะไรอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้นุ่มนวลชวนฝันมาก นะครับ firm ๆแน่นๆหน่อย นะครับ เชื่อว่าอนาคตอาจจะมีโช้คที่อัปเกรดที่ทำให้รถคันนี้ช่วงล่างมันนุ่มขึ้น นะครับประมาณนี้ ในส่วนของรถที่มันคันใหญ่โตขึ้นยาวขึ้นถึงสิบเซนติเมตรเนี่ยผมว่าก็มันอาจจะดูเทอะทะไปบ้างนะครับเพราะว่านั่งแล้วรู้สึกว่าเออรถมันคันโตขึ้นคันใหญ่ขึ้นเลยรู้สึกเลยนะฮะดูแบบโอโถงดู ใหญ่ทางเล็กๆแคบๆมันจะไปลำบากหน่อย นะครับ แต่ในเรื่องอัตราเร่งในเมืองการคล่องตัวเนี่ยด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเขาเนี่ยเขาพุ่งอยู่แล้วเขา ไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะครับในการขับขี่อัตราเร่ง นะฮะคันเร่งเขาก็ไม่ได้หน่วง นะครับน้ำหนักพวงมาลัยคมยอดเยี่ยม เลี้ยวเป็นเลี้ยวหักเป็นหัก นะฮะ เวลาความเร็วเดินทางเนี่ยในทางที่มันไม่เรียบเนี่ย ในส่วนของ ช่วงล่างก่อนผมขอพูดในเรื่องของช่วงล่างก่อนมันยังติดอารมณ์แบบ ตึงๆอยู่บ้างด้วยยางรันแฟตผมพูดไปช่วงล่าง ซีรีส์ ห้า M Sport ตั้งใจเซตออกมาในแนวการขับขี่แบบคนชอบขับรถ เน้นความสปอร์ตในการขับขี่ เน้นความกระฉับกระเฉงการเอียงตัว body roll ของตัวรถมีน้อยนี่คือสิ่งที่ engineer ของ ซีรีส์ ห้า จี หกสิบ เนี่ยตั้งใจเซตออกมาให้คนขับรถรู้สึกมั่นใจในรถคันนี้นะครับไม่เหมือนขับรถผู้บริหารต้องพูดอย่างนี้นะฮะมันยังมี character อารมณ์ตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็การขับขี่ที่เร้าใจ นะครับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยการเปลี่ยนเลนนะห้า สี่ สาม สองไม่มีรถนะครับเนี่ย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลนนี่แบบ คือคือเข้าโค้งคือเข้าโค้งเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนรถมันชุบชับชุบชับมันไม่โยกย้วยไม่โลไม่อะไรนะครับนี่คือข้อดีของรถ บี เอ็ม จี หกสิบ ถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถสไตล์แบบชุบชับ นะครับพ่อบ้านขับรถไวอะอะคนมีอายุขับรถเร็วอะชอบขับรถอะเออ จี หกสิบ ช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาได้ดีเลยนะครับความเร็วสูงเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะไม่หวิวไม่อะไรนะครับเรียกว่าดีอะความเร็วสูงก็เขาตั้งใจเซตออกมาให้คุณเดินทางไกลความเร็วสูง นะครับแล้วก็มันเกาะถนนมั่นใจ แต่แลกมาด้วยความกระด้างบ้างในความเร็วต่ำๆนะครับตึกตักบ้างนะครับสะเทือนบ้างนะครับด้วยยางรันแฟตด้วยนะครับแล้วก็ด้วยการจูนช่วงล่างแบบนี้นะครับเขาตั้งใจทำมาให้ขับ firm ขับสนุกในความเร็วแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยโดดมาแบบไปแบบนิ่งๆเนียนๆเลยนะฮะเนี่ยไปแบบรถเนี่ยความเร็วสูงนะผมบอกกับผมมาสูงนะนะครับรถโคตรเกาะครับโอ้โหแม่งโคตรเกาะเลยอะ บอกเลยขับความเร็วเดินทางเนี่ยมันโคตรมันเลยรถคันนี้เครื่องยนต์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับมันใช้กันมาตั้งแต่ จี สามสิบ อยู่แล้วอะนะครับไม่ได้อืดไม่ได้แรงหวือหวาแต่มันทำให้เราขับรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยไม่เมื่อยล้านะครับเครื่องยนต์ก็อาจจะเป็นแค่ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับแต่มันมีการยืดหยุ่น response คันเร่งเนี่ย ขนาดโหมดธรรมดา บี เอ็ม เขาไม่รอเยอะ นะฮะกดนี่คือเขาคิดนิดเดียวเขาก็ไป นะครับเกียร์ทำงาน smooth ราบเรียบสัมพันธ์กันดีนะฮะ อัตราเร่งแซงเวลาใช้ torque ใช้แรงบิดมันอาจจะไม่ดึงกระโชกโคกฮากแต่มันดึงแบบ smooth แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปแบบลื่นๆ smooth มันไม่ได้อืดนะแต่มันมันไปแบบเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ นะฮะแต่ความเร็วเราไต่ไวเหมือนกันแต่มันไม่ได้ออกอารมณ์แบบกระชากกระโชกโคกฮากครับ โอเคฮะเพียงพอครับกับการใช้งานปกติทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกัน นะครับสักนิดนึง นะครับลองจับกันดูนะว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ โหมดสปอร์ตนะครับไป คิดนิดนึงมาแล้วครับโอ้ผมลงอะไรกระจุยนะฮะ ร้อย นะครับลองดูครับลองจับดูว่ามันจะได้กี่วินะครับ ไม่อืดหรอกครับไม่อืดหรอกครับวิ่งประมาณนี้ไม่อืดหรอกครับไปจวดเลย ในระบบเบรกที่ให้มานะครับเบรกหน้าสี่ pot นะครับหลัง pot เดียวนะครับผมว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานทั่วไปในรถ บี เอ็ม คันนี้นะครับการหยุดรถนี่ทำได้โอ้โหมาไวด้วยนะกดนิดเดียวนี่อยู่เลยนะมาเร็วเบรกมาเร็วนะครับตามสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู กดปุ๊บเจอปั๊บ นะครับแล้วระยะเบรกเขาค่อนข้างจะสั้น control ได้ง่ายๆเบรกผมไม่ติดอะไร นะครับถ้าไม่มุมมองเรื่องความสวยภายนอกที่อาจารย์อาจจะไม่ได้ใหญ่รับเข้ากับล้อขอบยี่สิบแต่ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาให้เบรกมานี่เหลือแหล่แล้วครับเพียงพอแล้วครับ ภายในทำมาได้อย่างเคลียร์ตาโปร่งตาผมชื่นชอบหน้าวิสัยในการมองของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วประมาณนี้ครับผมก็ การทดสอบของรถของผมเองนะครับรถผมเองนะครับเลยรีวิวตามแบบฉบับของผมเองนะฮะ จากการใช้งานของผมเองประสบการณ์ของผมล้วนๆนะครับผมซื้อรถมาใช้จริงรีวิวจริงครับ รอชมใน อี พี ถัดไปนะครับคันนี้จะมีแนวทางการตกแต่งเป็นเช่นไรหรือจะนำรถไปเที่ยวในทริปไหนต่างๆนะครับกดไลค์กดกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมโอเคฮะยังไงคลิปนี้ก็ฝากร้านไว้ด้วยครับ J S Racing Wheels ครับบางบัวทองนนทบุรีครับผมก็ถ้าใครนึกถึงเรื่องการแต่งรถสินค้าคุณภาพบริการประทับใจก็นึกถึงร้านเราครับ J S Racing Wheels ครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ